โอ้โชว์ตีนเหรอโอ้โชว์ตีนค่ะ อ๋อชื่อยังไม่มีหกร้อยบาทพี่เขาให้ อันนี้เอาไปปูให้มันกินนี่พี่ย่า
ฮะ
ย่าเนี่ยเอาไปให้มันกิน
เอาไปให้กินก่อน
อ๋อนึกว่าเอาไปปูให้มัน
ค่ะ <laughs>
อ่ะให้พี่เขาให้อาหารเลย เอาไปแกงนี่ แกงนี่ทำอะไร แกงนี่ทำอะไรเนี่ย เออ ตัวใหญ่มากอันนี้ น่าเบื่อมาก
ก็ได้
อันนี้คือเอาไปได้เลยเหรอ
จะรอก่อนก็ได้หรือว่าจะเอาไปเลยก็ได้ปกติพี่ก็ก็ จะจับมันแยกตอนเดือนนึงนี่แหละแต่ว่านี่พี่ให้มันอยู่กับแม่ก่อนตอนแรกกรงมันไม่ว่าง
ใส่ตัวใดเขาจอง
อืมน่าจะเป็นตัวเมีย
นี่บอ
ตัวเมียสีนี้สีนี้
แม่นี่สีดำแต่ลูกมันสีขาวหมดเลย
มันจะเป็นตัวผู้
พี่ผู้หญิงนะบอนักร้องนะบอ
อันอ๋อพี่วิ่งลองตัวนี้นี่ตัวนี้
พี่อันนี้มันลูกคอกเดียวกันหรือเปล่านี่ทำไมทำไมตัวตัวนี้ตัวตัวใหญ่
แยกไปให้ คอกเดียวกัน
ทำไมตัวนี้ตัวใหญ่จัง
นั่นแหละถามแก
น่าจะจองน่าจะจองตัวนี้แหละ
ถามแกแกเลยบอกว่าแกลงมาแต่สามพี่ก็เลย
อ๋อ แต่ว่าจะมาเอายังไม่มาเลย
อ๋อหนูทำอะไรน่ะกินน้ำเหรอ
ตัวเมียก็จองไว้ตัวไหนเลยสีนี้ หรือว่าจองสีเข้มไม่นะจองไว้ตัวนี้ อันนี้ตัวนี้ว่างอยู่อันนี้จะเป็นคู่ตัวนี้น่ารัก
อันนี้พันธุ์อะไรนะนี่
อันนี้เป็นพันธุ์เอ่อภูพานพันธุ์ภูพานผสมกันหรอก ตัวเมีย
<coughs> พันธุ์ภูพานนี่กระต่ายป่าเหรอพี่
ภูพานเป็นกระต่ายเมืองนอกผสม เป็นกระต่ายพันธุ์พันธุ์ใหญ่ผสม
มันดูยังไงพี่
อืม
มันดูตรงนี้แหละอันนี้ก็ดูไม่ชัดจะเป็นผู้หญิงน่าจะเป็นตัวผู้ ตัวผู้มันจะเป็นเอ่อยาวๆเป็นแท่งๆขึ้นมา
ไป
ตัวเมียมันก็จะไม่เป็น
อันนี้ถ้าเอาไปนี้ต้องให้กินนมไหม
ให้กินให้กินอาหารเลยก็ได้เพราะว่าเขากินอาหารไปแล้ว
น่ารัก
หรือจะป้อนนมก็ได้
นี่บอกแม่ คือตัวแม่ใช่แม่ของมันใช่ไหม
ใช่ ใช่
อืม
นี่เด็กของสีเธอ
สีเลี้ยงตัวแบบนี้เหรอ
ใช่
อืมสีจะมาเอาอีกตัวหนึง
แต่ว่าเอาเอาไปแล้วตัวหนึ่งแต่โตแล้วใช่อัน
อ๋ออันนี้สีมันจองไว้เหรอ
อืม
นี้จองไว้
อันนั้นตัวตัวผู้ตัวเมียพี่
อันนี้ตัวผู้
ที่มันเอาไปตัวนั้นตัวเมียใช่ไหม
จ้า ไปตัวแรกตัวเมีย
จีจี้
ใช่น้องจีจี้
อันนี้หนูจะชื่ออะไร
อันนี้จะเอาไปเป็นคู่ให้น้องจีจี้
อ๋อแต่ว่าคนละคอกใช่ไหม
<laughs> จะไม่รู้ชื่ออะไร ใช่คนละพ่อคนละแม่ใช่
คนละพ่อแม่เนาะ เอาไปนอนน้ำผลต้นนันโตนั่นนะ
เออสีคือน่ารักแต่สีนี้
สีมันตาถึงเลยสีอืม เฮ็ดตรงหมูอยู่หนูกัดเป็นไหมเนี่ย
ตัวแรกเอาไปน่าจะเป็นสีนี้แหละนี่ จีจี้สีเดียวกันกับสีนี้
อืม
อืม
มาเอาหูขึ้นให้
มันหูโต๊ะ
ถ้าเป็นกระต่ายหนูตกย้ายหนูตั้ง
เอาดามไปได้ไหม เอาตั้งก็น่ารักอะ ดามไป
หนูได้หูตั้งด้วยสิ
โอ้ย มันโดดไหมพี่นี่เวลา
อันถ้าเขาชินกับเราแล้วเขาก็ก็กระโดดบ้าง วิ่งเล่นกระโดดเขาอารมณ์ดี
มันจะไปอยู่กับสีเหรอ โอ้ยจะไปอยู่กับคนบ้านนั่นน่ะ
นี่เลยสวยนะเธอ
อืม
สีขาวไม่มีป่ะพี่ขาวแบบนั้นน่ะ
ขาวเหลือแต่ชุดใหม่เลย นี่ส่วนใหญ่จะไม่มีเลย
อืม
ขาว อันนี้ก็มีตัวหนึ่งสีขาวมาตัวหนึ่งใช่
โอ้แบบเล็กเลย
อืมมีน้อง
ต้องรออีกเดือนหนึ่งอ่ะ
อันนี้ประมาณกี่วันกี่เดือน
อันนี้
เอามันลงสั่งบอกบอกกัน
เพิ่งคลอดได้อาทิตย์หนึ่ง
ผู้ด่างมันบอก
ก็นู่นแหละเดือนหน้านู่นแหละ
อะไรอะไร นี่ไงสีขาวท็อป
นี่ก็สีขาว
อ่า
นี่
เออเข้านู้นก็มี
มีตาสีนี่ด้วยตาสี
พันธุ์เดียวกันใช่ไหม
แดง
ใช่แต่ว่าเขา
ทำไมหูมันขาดล่ะพี่
อันตัวมีตัวแม่มันเออ กัดกันหลุดออกมาหลุดออกมาอีกกรงหนึ่งกัดเอากัดมาหาหลุดมาหาตัวนี้เลยนี่กัดเอา
นี่ตัวนี้น่ารัก
นี้เลย
โอ้น้ำกินนมเขามึงโดนล่ะ
ก็สิเมียเนาะสู
แม่ไว้
นี่ก็มีสีขาว
เออ
ก็ต้องรอ
อืม
สีเทาก็สวยด้วยเลย
สีแบบสีน่ะสวย ไล่ระดับสีกัน
เขาจะตั้งอยู่ อันนี้จะมีบางตัวที่เริ่มตกก็จะตั้งนี้
อืม อันนี้หูสั้น
แต่ว่าหนึ่งเดือนเขาถึงจะเริ่มตก ยี่สิบห้าถึงสามสิบวันถึงจะเริ่มตก
อันนี้ก็ อันนี้ก็มีลูกเหรอนี่
ใช่ กำลังคลอด
อันนี้พี่ทำรังไว้ให้มันจะคลอดใช่ไหม
ใช่
แล้วพี่รู้ได้ยังไงว่ามันจะคลอดเร็ว
ตามที่ผสมก็นับวันเอา
อ๋อนะวันเอา
เออผสมเดือนนี้เดือนหน้าก็คลอดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
วันที่เท่าไหร่ก็จำเอา
ผสมนานไหมพี่กว่าจะคลอด
เดือนหนึ่งถ้าสามสิบวัน
อืม
จะคลอดละไม่เกินสามสิบห้าวันคลอด หลังจากผสม
เอาแล้วเวลาจะผสมนี่ก็คือ
ก็จับตัวเมียไปหาตัวผู้เอ่ออวัยวะเพศเขาจะสีแดงเขาจะบวมแดงปกติก็จะเป็นสีขาวสีชมพูซีดๆใช่เราจับไปใส่กรงตัวผู้เขาก็จะยอมผสมแต่ถ้าเขายังไม่พร้อมเขาก็จะไม่ยอมผสม
ดูยังไงว่ามันเป็นฮีท อ๋อ แล้วก็จับใส่กรงเดียวกัน อืมมีหลายสีด้วย
พ่อมันตัวนู้นพ่อมันไอตัวสีเทาตัวใหญ่ๆฝั่งนู้นแหละ
มันก็หูตกเหมือนกัน
แต่บางตัวมันก็ออกมาหูตั้ง
นี่สีเทาทอฟฟี่ ทางนี้ก็มีลูกเต็มเลยนี่
ใช่ ก็นั่นแหละเดือนหน้านั่นแหละจะมีเยอะ
ตัวเล็กนะ
ยี่สิบสามสิบตัวนั่นแหละ
นี่ไงสีเทา
มีแต่กำลังออก เล็กๆอยู่
อัน
อันนี้ก็ต้องรอ
มีสีก็แต่อีจีจี้มันก็สีแบบอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่คล้ายๆ
จากเห็นเธอเดียว
ที่จะสีประมาณนี้นี่สีผสมสองสีผสมกัน
นี่ใช่ไหมพี่
อืม
แล้วสีนี้นั่นสวย
อันสีนี้จะคล้ายๆกับตัวเล็กนี่จ้ะ
สีนี้ก็เหมือนตัวนี้
ลูกของไอ้ตัวนี้แหละ
ตาสีอะไรนะ ตาดำ
ใช่ตาแดง
แล้วมันมีตาแดงด้วยนะ
มีถ้าตาแดงส่วนใหญ่จะสีขาว ตาแดง
จุบจุบ
เออน่ารัก
โอ้คือลกเล็กลกเล็กคือบักคำแสนเถอะ
น่ารักฉันเคยเลี้ยงสีแบบนี้แหละ
มันไม่หรอ
เดี๋ยวค่อยกินนมหรอกเดี๋ยวค่อยกินนม
อืมพันธุ์นี้แหละ มากัด
แล้วแล้ว เราต้องระวังหมาแมวนิดนึง
พี่ขนนี่เขามันเป็นขนเขาเองใช่ไหม
ใช่เขากัดออกจากตัวเขาเวลาเขาจะคลอดเขาก็จะดึงขนตัวเองมาทำรัง
เอาไว้ลองโลกอย่างนี้เหรอ
ใช่ เพราะว่าลูกเขาเกิดมาจะยังไม่มีขน
<laughs> อืม
จะเป็นตัวแดงๆสักสองสามวันนี่ขนถึงจะเริ่มขึ้น
อืม
กล่อง แบบอย่างนี้เราจับได้ไหมพี่
ได้
เขาแม่มันบอกเขาไม่ห่วงแบบไม่ไม่แตะลูกเลยเหรอ
อืมไม่เป็นไร
บางตัวก็หวงใช่ไหม
อืม เวลาเขาไม่ผิดกินก็ไม่เป็นไรก็มันอืมจะมีสีขาว
อืม
ยังไม่ลืมตาประมาณสักเอ่อสิบสิบสิบวันขึ้นไปถึงจะเริ่มลืมตา สีครีมน่ารัก
เราจะเอาตัวเดียวเหรอ
ถ้าสองตัวเหรอ
เอาสองตัวมันก็สิได้ แต่ว่าสองตัวต้องเอาคนละคอก
อืม ฉะนั้นก็ต้องเอาเพศเดียวกันไปถึงจะไม่ผสมกัน
ถ้าตัวนั้นล่ะพี่ สี มุมมุมอะ
ตัวนี้ใช่ไหม
มานี่เรา
ตัวเล็กอ่ะ
อืมเห็นไหมมานี่ให้อยู่ดูเฉย
ไม่
ๆ <laughs> ว่าสีคือบักแสนแท้
เออสีก็แสนด้วย
สีมันมาอยู่บ้าน สีเดียวกัน
สีครีม
อ๋อเราจะไปอยู่กับคำแสนหรือเปล่าขบตายนั่นแหละ
แต่สีแม่มันก็สวยอยู่นะเนี่ย
อืมสีไทย
อืม
สีเหมือนแมวเลย
เขาอุ้มยังไงวิธีอุ้ม
เออมันมาแล้ว
เดี๋ยวตะกร้าก่อน
โอ้นั่นนั่นนั่น
มันก็จะประมาณนี้ก็จับเขาอืมทำตัวจะดีอยู่
อืม
อืม
ไม่หนูอืมอืม อืมดิ้นไหม อันนี้ตัวผู้เหมือนกัน ที่ทำ
ก็สวยอยู่เป็นสี
อืม
อืม
นี่ตัวเมีย
แต่ว่ามันต้องเอาคนละคอกไง
อืม
อืม
มีอีกไหมพี่ที่แบบ
อืมมีเหลืออยู่คอกเดียวนี่แหละ
นอกจากว่าจองไว้แล้วกลับมาเอาใหม่เหมือนอีซีนะ
ใช่
นี่ไงอันนี้ไง
ก็มีชุดต่อไปก็จะมีคอกนี้กับคอกนี้อะค่ะ
แต่อันนี้ก็เล็กไป
ที่จะออกก็ประมาณ
อืม
สิ้นเดือน ต้นเดือนหน้าได้อยู่ประมาณนั้น
พี่เอาตัวนั้นออกมาดูอีกหน่อย
ตัวไหนเอ่ย
อีกตัวที่พี่ผสมแล้วมันแปลกๆนะ
อ๋อ พี่จะเอาตัวนี้ไปล่ะ ตัวนี้เป็นตัวเมีย
จะไปลง YouTube
ใช่เขาไม่เหมือนใครเขาน่ารักพี่เคยเอาไปลงในกลุ่มกระต่ายอยู่มีแต่คนถามเต็มเลย
อ่ะแต่ตอนนี้พี่เลี้ยงไว้ ไม่ได้ขายใช่ไหม
ขายอยู่ขายตัวนี้ อีกสองตัวนั้นนะพี่ยังเก็บไว้อยู่
ไม่เหมือนกระต่าย <laughs> เหมือนตัวอะไรหนูเหมือนตัวอะไรนี่
ว่าจะเอาไว้ให้ทำพันธุ์ อืม เนี่ย
เหมือนตัวอะไร
ยืนขึ้นจียืนขึ้นจี
อืมมาทางนี้
ยืนขึ้นจี
ก็ไม่มีเนาะพี่เนาะใช่ไหม
อืมใช่มี
ตามตามตามท้องตลาดอะไรเงี้ย
ที่ ที่นู่น ที่สว่างก็มาเอาไปตัวหนึ่งเขาบอกเหมือนขุนช้างก็เรียกขุนช้าง
อ่า ฮอลแลนด์หลอบผสมกับ
อันนี้เป็นเอ่อ เอ็น ดี ผสมกับเอ่อ Lion Lion Head อ่า
อ๋อ
แต่ว่ามันออกมาเป็น
ไหนอะตัวไลออนเป็นตัวยังไง
ไลออนก็จะตัวแม่ตรงนั้นแหละ ฝั่งนู้นนะ
เอ็น ดี คือ
เอ็น ดี คือกระต่ายแคะพ่อเขาตัวสีขาวฝั่งทางนี้นะ เป็น
อ๋อ เอ็นดี
ใช่
ตัวสีขาว
ใช่ หูเขาจะตั้งหูเขาจะตั้งหู
ไลออนอยู่คอกไหนนะ
หูจะสั้นๆเป็นตั้ง อันมันเป็นไลออน
เหมือนเหมือนตุ๊กตาเลย
หนูอยู่นี่นะ
ไลออนผสม ผสมเท็ดดี้
เรื่องไงวะ
หนูน่ารักจังเลยว้าหนูละไม่เหมือนใครเลย แล้วก็ไม่ใครอยากเหมือนหนู อ๋อหนูอยู่นี่นะอย่าไปไปไหนนะ อันไหนไลออนพี่ อ๋อมันจะแบบขนฟูๆหน่อย
ใช่ แต่ว่าจะไม่ฟูเยอะเท่าลูก
อืม
ลูกออกมาจะฟู
อันนี้คือ
อันนี้ก็เป็นเหมือนกัน
ไลออน
อ่าใช่ผสม เอ็นดี
อ๋อแต่มันตัวเมียเนาะมันก็เลย
ใช่ ตัวเมีย
อ๋อ
มันตัวเมียมันก็เลยขนไม่หนาเท่า
แต่ว่า ผสมกับ
อ๋อเหมือนกันใช่ไหมพี่ลูกมันนี่
อ่าอาจจะเป็นอาจจะเป็นขนสั้นเหมือนพ่อบางตัวมันจะเป็นแบบนั้น
อ๋อ
อืม
บางตัวก็จะออกขนฟู
ไม่ได้เป็นทุกตัว
อันนี้
ใช่
ตัวนี้ผสมกับ
ตัวนี้
ตัวนี้
ใช่
ออกมาเป็นน้องดำๆเมื่อกี้
ใช่
อ๋อมันก็พวกนี้ก็จะออกเป็นเหมือนตัวนั้นใช่ไหมพี่
ใช่อาจจะมีเป็นบางตัวต้องรอดูตอนโตค่ะ
อืม
บางตัวก็จะเหมือนพ่อคือขนสั้นไม่มีไม่มีไม่มี
เออ
ขนยาวก็มี บางตัวก็จะออกอันนี้ก็อาจจะออกเป็นเหมือนตัวนั้น
อ๋อ
แต่รอลุ้นว่าเขาจะรอดหรือเปล่าเพราะแม่ไม่กินนมแม่ไม่เลี้ยงรอบนี้
โอ้ย รอดอยู่หรอก
<laughs>
นะออกมานานหรือ
โตแล้ว
หูเขาจะสั้นอันนี้สิบกว่าวันละ
ยังอ่ะพี่ โอ้ยรอด
สิบห้าวันละ
ขนาดว่าลงไปเดินข้างล่างได้รอด
<laughs> หิวนมแล้วเนี่ย
อืม งงมาลงเลย
เธอก็ไปดูจองไว้
นม
เอาไปตัวหนึ่งก่อน
เอาไปเลยเหรอ
ไม่รู้
คือบอมท่านไหนไม่ขอกไม่โก่ง
กงอีนั่นไงอยู่บ้านนั่นไง
เออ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 
หญ้าไปก่อน
โอ้ยไม่กระสิบรอดออกได้วะ
ไม่รู้
เอาไปดู
ก็ซื้ออันนี้มาอ้อมอีกก็ได้ตัว
นี่สีนี้ก็สวยนี่เทาๆนี่
อืม
คนนั้นนั่งเรียนลูกนะ
อันนั้นก็สวยนะเทาอ่อน อันนี้มันจะเทาไล่ระดับเลยนะนี่
ไม่เลย
จนว่าถึงดำใช่ไหมพี่
อ่าใช่
เออ
ที่จริงพ่อเขาสีออกขาวๆครีมๆเลยแต่ว่าแม่สีนี้ก็ผสมกันแล้วลูกออกมาก็หลากสี
หรือว่าอยากได้เทาๆนี่เอาสีแบบบักแสนนี่ไปนี่
อืมสีสวยนั่นแหละมีตัวเดียว มีคนอยากได้อยู่แต่ว่ายังไม่ได้เปิดให้จองพี่ยังไม่มีเวลาถ่ายรูป
สีอะไรเนี่ยพี่
สีครีม
ตัวตัวตัวผู้ตัวเมีย
ตัวไหน
สีครีมเป็นตัวผู้
สีครีมเนี่ย
ตัวนั้นเนาะ
อืม เป็นตัวผู้
ตัวผู้โอ้ยผู้คือบักแสนแท้
แล้วค่อยมาเอาน้องตัวเมียสีขาวก็ได้ถ้าตัวเมียจะเป็นสีขาวหรือว่าสีอะไรด้วย
อืม อ่าสีขาวมันจุ่ม
อืมมันน้องเลยอืม น้องคนนี้ โกโกเลี้ยงน้องไหมลูก อืม น้องไหม <laughs> เลี้ยงน้องไม่ใช่เลี้ยงปากเงียบๆเนี่ย
ถ้าเราเอาไปเลี้ยงแบบให้มันโตด้วยกันมันก็ผสมพันธุ์อยู่ใช่ไหมพี่
ผสม
ว่าต้องบอกมันเนี่ยกระต่ายนะ
ถ้าเป็นตัวผู้กับตัวเมียก็จะผสมแน่นอน
อืม
กระต่ายไม่เหมือนหมาเลย <laughs>
สองตัวเลย
ผสมแล้วก็ต้องแยกใช่ไหมพี่
ใช่
จะกัดลูกเนาะ
อันเขาจะไม่ค่อยกัดหรอกแต่ว่ากลัวเขาจะเหยียบลูกตายถ้าตัวผู้อยู่ด้วยกันกับตัวเมียตัวผู้เขาจะเหยียบ
อืม
ก็เลยต้องแยกเขาให้แม่เขาเลี้ยงลูกตัวเดียว ไม่งั้นเขาก็จะไล่ผสมตัวเมียอีก แล้วก็จะท้องเร็วก็จะไม่เลี้ยงลูก
ไม่ก็ต้องเอาสีเทา
ถูก
ตัวตาแดงระดับตัวผู้
สีเชมัดก็ไม่ใช่
เอาไหมล่ะ จองไว้
เอา
ก็ ไม่ก็คอกนี้คอกนี้ก็จะเป็นสีเทาเหมือนกันเทากับดำ
อ่า
เดี๋ยวสีขาว
กินนม
ขาติดเหรอ
ติดไหม ไม่ดอกเขามุดกินนมแม่
มันจะกินนมมันหม่อนไปกินนม อ๋อตัวใหญ่มาก ไว้ แต่ขี้ดื้อเถอะเออ หม่อนไปกินนมเขา
ตัวตาแดงใช่ไหมกิน
มัน อายุแค่นี้มันจะไม่ให้ลูกกินนมแล้วเหรอพี่
อืมมันจะให้ลูกกินนมเป็นเวลาให้กินตอนเช้ากับตอนเย็นแต่ลูกบางตัวก็แบบว่าไล่กินนมแม่ทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยนะก็ก็จะไม่ค่อยให้กินนมมันจะยังไม่มียังไม่มีน้ำ
เออ ไปเอาเร็วมันจะคำท่าเมื่อบัน
เอาตัวเทาเมื่อกี้นี่แหละ
เอาตัวไหนดี เอาตัวเทาเนาะ
ตัวไหนนะ
ตัวไหนไปไหนแล้วลูก
เออ
ตัวนี้
เออ
ตัวเมียนี่ละ มันจะเป็นตัวเมียนี่แหละ ดูเพศเดี๋ยวจะลืมตัวเมีย เด็กหญิงค่ะ เด็กหญิง
มา กับตัวสีขาว
มันจะเอา
ตัวผู้
ผู้เออเดือนหน้าค่อยมาเอาเนาะ เดี๋ยว ทักมาเรื่อยๆก็ได้พี่จะส่งรูปให้ดูนะคะโต มีน้อย มีน้อยได้บ้านใหม่แล้วมีน้อยจะไปอยู่บ้านใหม่แล้ว แบบนี้นะคะ เอาอาหารไหมอาหารของย่า
ตัวเธอเป็นผู้เลี้ยง ไปหันมาดู
มารับน้อง
ยังไม่ได้ชื่อเลย
ชื่ออะไรดี
ต้องไปตั้งชื่อก่อนนะเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ที่ฟาร์มกระต่าย
น้อยนอนเวน
ชื่อว่าอย่างนะ ฟาร์มกระต่ายน้อย <coughs> กระต่ายน้อยนอนเวน
นอนเวน
อยู่อำเภอวานอนนิวาส ว่าไม่ใช่อำเภอพันนา
วานอน
เดี๋ยวเรามาดูกันว่า กระต่ายที่เอาไปเลี้ยงมันจะเป็นยังไง จองไว้สองตัว จองไว้ตัวหนึ่งเอ่ออีกตัวหนึ่งมันเป็น อีกตัวหนึ่งเป็นตัวผู้ ตัวเมียนี่ตัวสีเทาตัวตัวสีเทานี่ตัวเมีย อีกตัวหนึ่งน่ะเป็นตัวผู้เบิ่งเบิ่งอันนี้เบิ่งอันนี้แต่สะอ้อนสะอ้อน <coughs> มักลิ้นจี่ ขออนุญาตซิม แซ่บแซ่บปานบาน เออแห้ง อืม อันนี้มีสวนแคคตัสด้วย เพื่ออยากมาขเบิง กระต่าย อืม มาแคคตัสนำ เรียนเชิญ เชิญชม ฮะอ้วนแห้ง มาบานบ่ อ๋อสำหรับ ใครที่ อยากได้กระต่าย อย่าลืม ฟาร์มกระต่ายน้อยนอนเวน ที่อำเภอ พันนาจังหวัดสกลนคร เอาให้เบิ่งบรรยากาศ
อีนี่น่ารักน่ารัก
ล่าสุดได้กระต่ายหนึ่งตัว โดยการป้ายยาจากอีสี อีสี <laughs> ว่าดาพอดีเลยอีสีนี่ โดยการป้ายยาของน้องสีน้องน้องสีได้จิจี้ไปแล้ว เราก็โดนน้องสีป้ายยาต่อ